ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งชุดไฟซีนอนแล้วก็ขัดเคลือบโคมไฟหน้าใสๆนะครับของ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับโอเคครับนี่ก็ทำการขัดใหม่นะครับ โอ้นะครับสวยงามรถก็จะดูใหม่แสงไฟก็จะดูออกมากขึ้นนะครับ ขอไฟดีครับโอเคไฟดีเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟซีนอนไทยนะครับ นี่ครับ ไฟสูงครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเพียงพอการใช้งานกลางคืนแน่นอนครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งชุดไฟซีนอนนะครับ หรือว่าขัดควบคุมก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ
See, I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Hilux Vigo นะครับมาทำการขัดเคลือบโคมไฟหน้านะครับ โอเค นะครับก็โคมก็เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับก็โดนแดดโดนความร้อนนะครับทำให้โคมหมองนะครับแล้วก็ ทำการอัปเกรดในเรื่องของไฟหน้านะครับก็ลูกค้าไปใส่เป็นนะครับ LED มานะครับเนื่องแล้วก็นะครับไฟไม่สว่างนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองนะครับก็มาอัปเกรดเป็นไฟซีนอนแท้นะครับ โอเคนะครับก็จะช่วยเรื่องของการส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับขอไฟหน้าเลยครับ โอเคนะครับไฟหน้าก็ เป็นไฟ LED นะครับ จะได้ความขาวนะครับแต่ว่าการส่องสว่างยังไม่เพียงพอนะครับ โอเคนี่ครับ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับนี่ครับไฟสูงครับ โอเคนะครับฟุ้งมากนะครับผม โอเค แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับพร้อมทำการขัดเคลือบไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งชุดไฟซีนอนแล้วก็ขัดเคลือบโคมของ Toyota Hilux Vigo คันนี้กันครับ